ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม ลุงของเก่านะครับวันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับ ก็ลุงก็จะลงนะครับเป็นหวยรัฐบาลนะครับวันที่หนึ่งพยหกสาม ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลงลงให้นะครับแนวทางนะครับหาซื้อก่อนอั้นนะครับ สรุปฟันธงนะครับสำหรับวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคลิปใดๆก็ตามก็แล้วแต่นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใต้คลิปคอมเมนต์เช่นเคยนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลหวยออมสินนะครับ วันนี้ก็จะลงให้นะครับงวดที่แล้วก็แตกไปนะครับสำหรับออมสินนะครับ ก็ลงจะลงให้วันนี้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับพี่น้องหาซื้อก่อนนั่นนะครับ วันที่หนึ่งพยหกสามนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับหวยออมสินนะครับ ตัววิ่งตัวรูดที่น่าจะเป็นนะครับวันที่หนึ่งนะครับออมสินนะครับน่าจะแตกนะครับต่อไปนะครับสำหรับงวดนี้ ที่หนึ่งพยนะครับหกสามมาโนอาออมสินนะครับพี่น้อง ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ แนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับหวยออมสินนะครับพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันนะครับ ตัววิ่งตัวรูดที่น่าจะเป็นนะครับตัวเลขสามตัวแตกหรือไม่นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ วิ่งตัวรูดนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นสามตัวแตกหรือไม่ฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับแนวทางแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับงวดที่แล้วก็แตกไปนะครับ จากความสินงวดนี้นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ ผู้ก็มาใหม่นะครับมาติดตามหรือมาเก่าก็ดีกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องเช่นเคยนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามลุงของเก่าขอให้โชคดีสำหรับงวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งพยหกสามออมสินสามตัวแตกนะครับ วิ่งลูดนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับตัวเลขน่าจะเป็นนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับ สองตัวแตกหรือไม่นะครับ ไปกลับนะครับพี่น้อง แนวทางแบ่งปันนะครับ น่าจะแตกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ มีสามคู่เด็ดนะครับสรุปฟันธงให้นะครับสำหรับงวดนี้ น่าจะแตกอีกหรือไม่นะครับไปกันต่อได้ไหมอยู่ที่ดุลพินิจใช้วิจารณญาณสำหรับพี่น้องนะครับ ก็หาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่นะครับจะบนจะล่างนะครับกลับตัวด้วยนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับ สูตรสถิตินะครับทุกช็อตทุกคอมเมนต์ขอให้พี่น้องจงร่ำรวยนะครับจงโชคดีนะครับ ก็สรุปให้นะครับสำหรับวัน ที่หนึ่งนะครับแนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลในคลิปนี้นะครับ ก็ตัวเลขตัววิ่งตัวโลดนะครับสำหรับฉลากออมสินนะครับงวดนี้นะครับหนึ่งสามเจ็ดนะครับเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสามสี่สี่เจ็ดแปด หนึ่งแปด แปดหนึ่งสามสี่สี่สามเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับจะแตกหรือไม่นะครับ จดกันไปนะครับดูไม่ทันก็ย้อนคลิปพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านวันที่หนึ่งพยหกสามหวยรัฐบาลหาซื้อก่อนนั้นนะครับ จอเด็ดสรุปฟันธงให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งพยหกสามหวยรัฐบาลตัววิ่งตัวโลดนะครับบนล่าง เตรียมประกาศจดกันไว้นะครับแปดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม แปดหนึ่งเก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดสองสองแปดฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางแบ่งปันพี่น้อง เช่นเคยนะครับสรุปฟันธงให้สำหรับงวดนี้จะแตกหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้อง ในการรับชมในคลิปนี้นะครับลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับตัววิ่งตัวลูด ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยฮานอยหวยลาวก็ดีนะครับ ทุกสูตรทุกส่วนนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับสูตรก็คือสูตรนะครับ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผู้เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผู้เข้ามาใหม่ใต้คลิปคอมเมนต์อยากได้หมายเลขบัญชี ร่วมทำบุญนะครับลุงจะเป็นสะพานบุญให้นะครับพี่น้อง กระลุงของเก่าคนละเล็กละน้อยนะครับเพื่อสร้างนะครับวัดป่าปฏิบัติธรรมนะครับ เรือนพักพระไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะครับอยากบูชา อ่าเป็น เรื่องของโชคลาภนะครับหลวงปู่เตือนชัยนะครับ ลงไป พี่น้องอยากบูชานะครับก็บูชากันมาได้ที่ลุงของเก่านะครับ สงวนราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับงวดนี้วันที่หนึ่งนะครับนี่ครับจะมีธูปไอ้ไข่ไอ้ไข่หลวงพ่อเตือนชัยนะครับมุกดาหารนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและก็มีเหรียญ ท่านด้วยนะครับอ่าลุง ยังไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวลุงจะมาลงให้อีกภายหลังนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ อาอยากได้อยากดูทักทาย add ไลน์เบอร์มานะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเช่นเคยนะครับ ผู้ที่มีแล้วก็ทักทาย add ไลน์หมายเลขบัญชีนะครับ เหมือนเดิมนะครับธนชาตก็ได้ธกสก็ดีนะครับแล้วแต่พี่น้องถนัดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ไม่มีก็ขอกันมาจะอนุโมทนาบุญกระลุงก็ได้นะครับ คนละเล็กละน้อย สำหรับชุดนี้เฉพาะชุดนี้นะครับพี่น้อง อ่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญคือลุงจะปล่อยคู่นะครับ คู่กับเหรียญนะครับมีธูปไอ้ไข่และก็ไอ้ไข่หลวงปู่เตียนชัยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ก็มาติดตามนะครับขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งนี้ ตัวเลขน่าจะเป็นอยู่ที่ธูปนี้นะครับธูปไอ้ไข่นะครับพี่น้องแล้วก็บูชาไข่ไปไว้นะครับท่านจะมีโชคลาภนะครับพี่น้อง ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ด้วยบุญญาบารมีใดๆก็ตามนะครับอมมหานชาลิติเอหิมมะจิตเตจารุณิจิตตังจิตมังมังนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโธนะโมพุทธายะเอหิมะมะนะชาลิติอิติอรหัง ยะกุปันทังนะชาลิติเอหิมะมะนะมะพะทานะมะอาอุสาวละอุมะ กุมานิจิตเจจารุณิจิตตังจิตมังมังนะโมพุทธายะกุมานิจิตเจจารุณิจิตตังจิตมังมังนะโมพุทธายะ กุมานิจิตเจจารุณิจิตตังจิตมังมังนะโมพุทธายะเอหิมะมะนะชาลิติพี่น้องได้ไปเสริมโชคลาภกับตัวเองนะครับพี่น้อง ทักทาย add ไลน์เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรวมถ้าเป็นพร้อมส่งนะครับถ้าเป็นหลวงปู่เทียนชัยมีเหรียญมหาลาภของท่านนะครับโชคพันล้าน สองชุดนะครับเหรียญ หลวงปู่เทียนชัยและ ธูปใบไข่นะครับจะมีตัวเลขอยู่ข้างในนี้พร้อมเสร็จสับนะครับสองชุดรวมกันอยู่ที่สงวนราคาที่ ค่าบูชาค่าครูนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งทั่วไทยนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นไลน์ทักทายกันเข้ามาสาธุสาธุขอพี่น้องจงโชคดีผู้ที่ได้ไปก็แล้วกันนะครับ ฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ หาซื้อกันไว้นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะชาลิติเอหิมะมะนะชาลิติเอหิมะมะ จิเจจารุณิจิตจังจิตมังมังนะโมพุทธายะนะมะอุสาวละอุมัสสาธุสาธุสาธุ